ละครสั้นเรื่อง ฉันไม่อยากมีแม่จนๆแบบนี้ อ้าวลูกตื่นแล้วเหรอ ใช่ค่ะคุณแม่ จะไปโรงเรียนแล้วเหรอลูก ใช่ค่ะ คุณแม่ไม่ต้องไปส่งหนูนะคะ ทำไมล่ะ เพราะหนูอายเพื่อนๆเขา จ้ะแม่ไม่ไปส่งก็ได้ งั้นเดี๋ยวหนูไปแล้วนะคะคุณแม่ จ้าดูแลตัวเองด้วยนะลูก ค่ะ ฉันไม่อยากมีแม่จนแบบนี้เลยวะ ไปโรงเรียนก็ต้องเดินไป โอ้ย อายเพื่อนๆเขาซะด้วย ในที่สุดก็ถึงสักทีที่โรงเรียน เหนื่อย เหนื่อยจังเลย รถก็ไม่มี แม่จนแบบนี้ไม่มีใครอยากมีหรอก มาแล้วจ้ะพวกเธอ ทำไมมาช้าจังเลย อ๋อ อ๋อ ที่ฉันมาช้านั่นเหรอ ก็เพราะว่ารถมันติดไง ฉันก็เลยต้องมาช้านะ ขอโทษด้วยนะ ไม่เป็นไร เฮ้ย อายเพื่อนๆเขาจังเลย มีแม่จนแบบนี้ เอาข้าวไปให้ลูกสาวดีกว่า ปากนี้ลูกสาวเหี่ยวหรือยังนะ อุตส่าห์ทางเลยนะเนี่ย ถึงแล้ว แต่ว่าลูกสาวอยู่ไหนล่ะเนี่ย นั่นไงลูกสาว ลูกแม่เอาข้าวมาให้จ้ะ เฮ้ย ใครเนี่ย ใครเหรอวะ เฮ้ย ทำไงดีล่ะเนี่ย อีคนจงนี่ก็มาตอนฉันเรียนด้วยอ่ะ เพื่อนๆก็รู้หมดสิ เฮ้ย อายจังเลย เออ คุณป้ามาหาใครเหรอคะ อ๋อ มาหาฟ้าจ้ะ อ๋อ ค่ะ เฮ้ย แม่ฟ้าเหรอเนี่ย เฮ้ย นายฟ้าบอกว่าแม่ฟ้าเป็นคนรวย เฮ้ย จริงดิ ฟ้าโกหกเหรอเนี่ย ลูกแม่เอาข้าวมาให้จ้ะ อะไรของป้าเนี่ย หนูไม่ได้รู้จักป้านะ ป้ามา มาหาใครหรือเปล่าอ่ะ เอาลูก ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ แม่เป็นแม่ของลูกนะ หนูไม่รู้จักป้านะครับ ไปเลยไปไป เออ ก็ได้ อืม ทำไมลูกถึงทำแบบนี้กับเราได้เนี่ย เออ นี่ฟ้าแม่เธอเหรอเมื่อกี้อ่ะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แม่ฉัน เออ ป้าข้างบ้านอ่ะ หนู ฉันไม่รู้จักเขาซะด้วย จริงเหรอ เธอไม่ต้องมาโกหกหรอก จริงสิ ป้าข้างบ้าน เธอไม่ต้องมาโกหกหรอก ฉันรู้หมดแล้วนะ เขาบอกว่าเขาเป็นแม่เธอ ไม่จริงนะ เธอไม่ต้องมาโกหกหรอกฟ้า ฉันน่ะไม่คิดเลยนะว่าเธอจะโกหกฉันอย่างนี้ ฉันเปล่านะ แองอย่าเข้าใจผิดนะแอง ฉันน่ะไม่มีวันคบกับเพื่อนจนๆแบบเธอหรอก ใช่ใช่พวกเราฮ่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 าไอ้ลูกคนจน ไม่นะ เพื่อนรู้หมดแล้วทำไงดีเนี่ย อีเก๋นะก็มาหาฉันต้องฉันเลี้ยงด้วย ฉันเนี่ยหมั่นไส้จริงๆเลย นี่แม่ มาหาตองหนูเลี้ยงทำไม เพื่อนเพื่อนหนูอ่ะรู้รู้ว่าหนูเป็นเป็นเพื่อนเพื่อนเขาอ่ะรู้หมดแล้วนะว่าหนูอ่ะเป็นลูกแม่อ่ะแม่ก็จนทำไมแม่มาตองหนูเลี้ยงอ่ะ หนูอ่ะอายเพื่อนเพื่อนเขารู้ไหม แม่ขอโทษลูกแม่ไม่ได้ตั้งใจไม่ต้องมาขอโทษเลยนี่แน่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 ไม่นะลูกแม่เจ็บนะ โอ้ยแม่เจ็บนะลูกนี่ฟ้าหยุดเถอะฟ้าสงสารแม่เธอนะแกไม่ต้องยุ่งนี่แน่ แม่ขอโทษลูกงั้นแม่ไปแล้วนะ ทำไมลูกถึงทำแบบนี้กับเรา โอ้ยไปได้ก็ดีอีแก่นั่นสกปรกว่ะเหม็นสาบคนจน เฮ้ยกลับบ้านดีกว่า ถึงแล้วไปอาบน้ำดีกว่า อุ้ยไม่อยากอาบน้ำแบบนี้ว่ะสกปรกว่ะอีไปดีไป แต่ยังไงเราก็ต้องอาบสิว่าเราอ่ะมีแม่จนไงอีอาบน้ำแล้วกัน อาบเสร็จแหละไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เราไหนแม่ล่ะเนี่ย แม่ค่ะแม่หนูหิวข้าว แล้วไหนล่ะเนี่ยเอานี่ไงแม่คะหนูหิวข้าว หิวข้าวเหรอจ๊ะลูกก็ใช่ไง งั้นเดี๋ยวแม่ไปเอานะลูกไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะค่ะ เสร็จแล้ว ไหนคะแม่ข้าวยังไม่ไปทำอีกเหรอ รอก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่ไปทำแล้ว นั่งรอก่อนสิลูกไม่ค่ะหนูไม่อยากนั่งโซฟาจนๆค่ะ จ้า งั้นเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวก่อนนะลูก ค่ะคุณแม่ อีสกปรก เฮ้อเสียใจจังเลย นั่งรอลูกดีกว่า ว่าแต่ทำไมแม่ยังไม่มาเนี่ยทำก็ช้าลงไปดูข้างล่างหน่อยดีกว่า แม่คะเสร็จหรือยังแม่เสร็จตั้งนานเลยลูกลงมากินตรงนี้จ้ะลูกฮะมากินตรงนี้เหรอคะแม่ยีใช่จ้ะลูก ยีหนูไม่กินหรอกครับไปกินไกลเลยไปอี แย่แย่ลูกทำไมทำอย่างนี้ล่ะแม่อุตส่าห์ทำเลยนะ ก็หนูไม่ชอบกินไก่ก็สกปรกเอาไปเลยหนูไปแล้วนะคะสกปรกว่ะ เฮ้ยหนีออกจากบ้านดีกว่าแม่ก็จน เฮ้ย ไม่นะรกมา เออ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  นี่นายฉันฝากบอกแม่ฉันด้วยนะว่าฉันขอโทษฉันผิดไปแล้วจบแล้วนะคะสำหรับเรื่อง ฉันไม่อยากมีแม่จนๆแบบนี้ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ